อ่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะอ่ะ ลูกผู้หญิงจะเกิดฮีโมฟีเลียขึ้นได้เมื่อใด นะหนึ่งบิดาเป็นฮีโมฟีเลียมารดาเป็นพาหะสองบิดาและมารดาเป็นพาหะสามบิดาปกติมารดาเป็นฮีโมฟีเลียสองเอ่อสี่บิดาเป็นพาหะมารดาเป็นฮีโมฟีเลียนะอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันว่า choice ข้อที่ข้อไหนที่ถูกใช่ไหมการที่ลูกจะเป็นฮีโมฟีเลียได้เนี่ยนะน้อง ต้องมีพ่อและแม่เนี่ยต้องมีเชื้อใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อไหนที่ ไม่ไม่มีเชื้อคือแบบปกติเลยอะไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ออะไรคะข้อสามนะน้องถ้าบิดาปกติถ้าพ่อปกติอะน้องพ่อไม่มีเชื้อแล้วลูกจะเป็นได้ยังไงใช่ไหมคะอ่าทีนี้เนี่ยเราสามารถตัด choice ออกไปได้หนึ่งข้อคือข้อสามไม่ถูกอ่าเมื่อกี้ข้อข้อหกตอบสองนะส่วนน้องคนไหนยังไม่ได้วงอืม อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ถ้าพ่อและแม่เนี่ยนะน้องพ่อเป็นฮีโมฟีเลียแม่เป็นพาหะลูกจะเป็นได้ไหม อ่ะเราก็มาดูกัน เอ่อแม่ก่อนก็ได้อ่ะแม่ ก็พ่อ อ่ะถ้าแม่แม่เป็นอะไรน้องแม่เป็นพาหะใช่ปะก็คือ H ใหญ่แล้วก็มี H เล็กใช่ปะตัวนี้เป็นพาหะนะคะแล้วก็ถ้าพ่อ เป็นฮีโมฟีเลียก็คือมี H ใหญ่ทั้งสองตัวเลยเอ้ยพ่อเป็นตัว Y นะ ก็คือพ่อเป็นฮีโมฟีเลียพ่อเป็นฮีโมฟีเลียก็คือ ต้องเป็นยีนด้อย ที่เขียนผิด อ่า ก็คือ H เล็กนะก็คือแสดงถึงคนที่เป็นฮีโมฟีเลียใช่ไหมคะนะ ทีนี้เนี่ยลูกเนี่ยจะมีโอกาสเป็นได้ไหมเขาบอกว่าลูกผู้หญิงใช่ป่ะอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าแม่ใช่ป่ะอ่ะเราก็มาจับคู่เลย H ใหญ่กับ เอ้ยเออ H ใหญ่กับ H เล็ก แล้วก็ H เล็กกับ H เล็ก อ่ะจับอย่างนี้ก่อนดีกว่า H ใหญ่กับ Y แล้วก็ H เล็กกับ H เล็ก แล้วก็ H เล็กกับ Y อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ได้ออกมาแล้วแต่ในโจทย์เนี่ยเขาถามว่าเป็นลูกผู้หญิงที่จะเป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยเกิดขึ้นได้เมื่อ ถูกปะเออนี่ไงลูกผู้หญิง X H กับ X H นะ H เล็กเนี่ยแสดงลักษณะที่เป็นฮีโมฟิเลียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะน้องข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง นะ ถึงจะมีลูกผู้ชายเนี่ยก็สามารถเกิดได้เหมือนกันเห็นปะ เกิดได้เหมือนกันผู้ชายเนี่ยจะโชคร้ายหน่อยเพราะมี X ตัวเดียวไงเออมี X ตัวเดียวแล้วก็แบบคือถ้าไม่เป็นเนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยไม่เป็น อืมไม่เป็นปกติ คือถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยนะแต่ถ้าเป็นเนี่ยก็คือเป็นเลย <laughs> งงปะงงทำไมน้องที่พูดให้งงเฉยๆนะคะแต่ข้อนี้เนี่ยเอ่อคู่ที่เราต้องการก็คือคู่นี้คู่เดียวนะโอเคนะก็ข้อนี้ข้อเจ็ดก็จะตอบข้อหนึ่งนั่นเองก็คือบิดาเนี่ยก็จะเป็นฮีโมฟิเลียแล้วก็มารดาเนี่ยก็จะเป็นพาหะนะคะโอเคนะ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ